สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมนะครับ Non Fishing Thailand นะครับผม วันนี้นะครับผมได้มาอีกแล้ว ที่นี่เขื่อนแก่งกระจานนะครับผม แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้เราพาครอบครัวกันมานะครับ นี่ พาลูกพาแฟนมานะครับผม พาหลานชายมานะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับลุงดองนะครับผมที่เคยไปตกแม่กองกันนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเรา จะหาที่ลงเบ็ดกันแล้ว ตอนนี้เรามาถึงประมาณ 11:30 น.ก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้ว เราก็กำลังดูที่ดูทางดูอะไรกันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายไต่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปตีเบ็ดกันก่อนดีกว่า ลงเซิร์ฟก่อน ลงเซิร์ฟก่อน เดี๋ยวค่อยเอาจริง
แล้วเดี๋ยวโดน
นี่ไต่เยอะเอง <laughs> น่าจะ ปลานิลนะตัวเนี้ย
วันนี้เลยร้อยละร้อยละร้อยละ
ร้อยละไอ้นี่ เอาสัก2-3 โลได้ไหมมีติดเรื่องไหม 4 โลอ่ะ ไอ้นี่4 โลมีไหม
สนใจเหยื่อมากที่โอ้ยขาด
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
ชอบเลยอย่างเงี้ย
ตาย
ขาดตรงเนี้ยดูดิ โหดไปเปล่า
โอ
สายดีเลยนะ
้ขาดไปแล้วนะครับผม
สายดีเลยล่ะ
สายมันไอ้นี่ด้วยพี่
โอ้ย
ไม่ใช่พี่มันเหมือนรอยโดนหินมั่งอะไรมั่ง
จบเลย
โดนจบเลย
มันถึงอยู่แล้ว
สายดีเลยสายดีเออขึ้นตัวที่สามเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ตอนนี้ครับผมได้ทำการตีเบ็ดลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่จริงแล้วเรายังไม่ได้อยู่ที่หมายตรงนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้เรามาก่อนนะครับ เรามากันก่อนก็คือหมายเราจะได้ในช่วงเย็นนะครับผมก็คือต้องรอให้ นาๆนะครับที่อยู่ตรงนี้ครับเขากลับกันก่อนนะครับผมแล้วเราถึงจะ ไปตีตรงที่นาๆเขาตีกันได้ที่ไต่เขาอ่อยไว้ให้นะครับผม นี่ครับลุงดองก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็รอกันช่วงเย็นเหมือนกันนะครับว่า เราจะ work ไหมโอเค เดี๋ยวนี้เราก็ไปลุ้นกันก่อนตีเล่นๆทิ้งๆไว้ก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับผมนี่ปลาของน้าท่านนี้นะครับ
ส่งงานวันนี้ส่งงาน
น้าเขาจะกลับแล้ว นี่คือปลาของหมายไต่บิ๊กนะครับผม นี่ครับชะโดผิดคิว
ก็ผิดคิว
นี่ตัวนี้ต้องมี 7-8 นะครับผมชะโดตัวนี้ ยี่สกตัวนี้ก็ต้องมี 4-5 ได้ไหมครับ
4-5 ได้
4-5 โลได้ครับนี่ปลานิลครับ มีกระสูบด้วย
หลากหลายหลากหลาย
หลากหลายครับผมนี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5:30 นะครับก็ตอนนี้ ลมเริ่มอะไรก็เริ่มสงบแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ปลาก็เริ่มที่จะกินบ้างแล้ว ก็เดี๋ยว เรามาดูผลงานกันช่วงที่ปลากินเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายหรอกแต่เดี๋ยวเราไปดูผลงานในกระชังกันก่อนในช่วงเย็นนี้ นี่ครับก็ ยังได้แค่ นี่ครับปลาหมอตะกับ1ตัว ปลาหมอตะกับ1ตัวแล้วก็ปลากระมัง3ตัวนะครับ คือ4ตัวนี้กินในช่วงระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ พอลมสงบเนี่ยมันก็เห็นไหมครับ ลมเริ่มอะไรไม่มีแล้วก็ปลาก็เริ่มกินแล้วครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเฝ้ากันต่อตรงนี้ เฝ้าปลาใหญ่กันต่อครับผม
อุ้ยพี่โอ หลุดแล้วเจ๊
เอาต่อเลย
เอาต่อเดี๋ยวมันนับครั้ง แล้วก็จิ๊บวัดสิครับรออะไร กินอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหต่ออีกแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย
เล่นแต่ตัวเดียวอย่างวะ
เร็วๆๆนะคะ ตอนนี้ นี่ปลาตะโก้ ใช่ไหมคะ
หลุดหมดสองคันเลยครับผมโอ้โหดู
เดี๋ยวตาย
วัดเลย
ทับเลย
มาแล้วครับผมปลากระมังอีกแล้วนี่ครับ ยอด ไปปลดเอาไป อยู่เปล่า โอ้โห อะไรกันเนี่ย
มันติดเลย
เกี่ยวหลังครับผมฝีมือหลานผมสุดยอด ไปปลดใจ ปลากระมัง
ได้วัดปลาแล้ว
สบายใจนะ
เดี๋ยวไม่ลองเอาเบ็ดใหญ่ให้มันนั่น ปั๊บ
เอาแล้วเอาดีวะ
ติดไหม ติดแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ยปลานี่มา ว้าว
ที่ช้อนหน่อยที่ช้อน อุ้ยหลุดไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ขาด โอ้โห
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห โอ้โหดูครับ ขาดไปแล้ว ดู โอ้เสียดายมาก โอ้โห ผมว่าชะโดแน่นอนเลยเนี่ย
จิกลองเอาไปใหญ่
โอ้โห
ดูทั้งนั้น
ชะโดทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดูหนีเข้าอ่ะ
กำมังกำมังนะ
เนี่ยขอบคุณหน่อยนะคะ ได้ไหมคะ
แบ่งเฮียมั่งลูก แบ่งเฮียกินเฮียหิวน้ำ เนาะเฮียหิวน้ำเนาะ
แหม
ประมาณตัวน้อย
ปลาตะโกก
แหม
ตะโกกเด็ก
อี
อะไรวันนี้มาตกเด็กเหรอ
แล้วมันไม่ดูด
ตามมาอย่างติดติด
โอ้โหผ่านที่
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ติดเต็มที่เลย
โอ้โห
ติดอีกแล้ว
พอเหรอ
นี่ครับ ปลาตะโกกเด็ก ปลาตะโกกนะครับผมตัวเล็ก ตะโกกเด็ก โอ้โหตอนเย็นๆนี่กินดีมากครับผม
กินดีแล้วใส่หัวทำไม
ไม่ได้ตัวดีเมื่อกี้ไม่ติดต่อ
วาย หัวเจ็บ
บังเหรอถ่ายไว้เหรอ
อุ้ยได้ปลาซิว พ่อปลาซิว
ปลากระมังมาอีกแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ได้ปลากันไปพอสมควรแล้วครับ ช่วงเย็นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันตอนเช้าอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวคืนนี้เราได้ปลา ที่มีไซส์อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรา จะถ่ายให้ดูเลยแล้วกันครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็น นี่ครับ เมียกับลูกครับอยู่ในเต็นท์แล้ว นอนกลางเต็นท์แล้วครับผม ที่นี่นะครับผมค่าเช่าเต็นท์ไต่นะครับ ไต่ก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับผม ส่วนค่าเช่าเต็นท์เนี่ยก็สอบถามไต่อีกทีนึงนะครับผมมาที่นี่มาแต่ตัวได้เลยครับ ส่วนที่นอนอะไรเนี่ย ไต่มีให้นะครับผมก็ ค่าเช่าอะไรไปนะครับผมก็ คุยกับไต่เอาเองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันตอนเช้าอีกทีนะครับผม นี่ครับผม ปลากระมัง ปลากระมังยักษ์ <laughs> นี่ครับผมดูตัวซะก่อน ตัวนี้ครึ่งโลนะครับกระมังตัวนี้ครับ โอ้แบบเต็มฝ่ามือ นี่ครับ ใหญ่มากตัวนี้ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยได้ปลากระมังเลยมาครับ นี่ครับใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้ปลากระมังมาเลยอ่ะเนี่ย ยอด นี่ครับผมมาแล้ว ปลากดเหลืองไซส์ยักษ์ ตัวนี้น่าจะมี โลกว่าเกือบ2 โลนะครับ ตัวนี้มี2 โลแน่นอนครับนี่ สุดยอด ตอนกินเราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตอน มืดแล้วนะครับ นี่ครับมาย่องมาครับ ย่องมาครับเหมือนย่องมาครับยอด
หนาวจัดเลยตอนนั้น นอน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 ไม่ได้ต้องเอาผ้าห่ม ต้องเอาผ้าห่มไปนี้ อยู่ไหม
ใหญ่เลยเนี่ย
มันอ้วน
เช้านี้ครับผมประเดิมปลากระมังเลย มาอีกหนึ่งครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเช้า วันใหม่นะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับ น้ำม่อนนะครับกับนานุมาเสริมทัพนะครับผม เมื่อคืนนี้น้ำม่อนนานุมาประมาณตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็ เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า เช้านี้จะเป็นยังไง แต่เมื่อคืนนี้ก็ถือว่ากินดีอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูปลาในกระชังกันว่า เราเมื่อคืนนี้เราจัดอะไรกันมาบ้างนะครับผม ไปสรุปคร่าวๆกันสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมมาดู กันคร่าวๆหน่อย ว่าเช้านี้เราดู
Okay.
เมื่อคืนนี้ นี่ครับ ผลงานแค่เมื่อคืนนี้นะครับผมนี่
ดูไซส์ดูไซส์ เด็ดเด็ดเด็ด ลูกนิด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 ไอเดียชัดเลย ชัดเลยตัวนี้ เทพทำงานแล้วครับ ตัวนี้มันไม่โดนครับโอ้โห
ลงไปเยอะในน้ำเลย
นี่นางฟ้ามาแล้ว
นางฟ้าเว้ยนางฟ้าเว้ย อุ้ยโหกว่าเกือบสองอ่ะ โอ้ หันหน้ามาหน่อยครับผมคนเยอะอยู่นี่ครับ หันหน้าหน่อยครับคนเยอะ ก็ ไหนเจ๊สะดุดล้มนี่
เอาจะไปก็ใส่หมวก ใส่หมวกด้วย
ตอนนี้เป็นเวลานะครับใกล้จะเที่ยงวันแล้วนะครับผมก็ จากที่นานุได้ปลานิลขึ้นมา2ตัวนะครับก็เงียบยาวเลยครับผม ตอนนี้ก็ ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันไม่กิน ไม่รู้เพราะอะไร ก็เดี๋ยวเราต้องไปตามลุ้นกันต่อนะครับผมในช่วงบ่ายๆผมว่าน่าจะมีลุ้นเลยแหละ ปลาพักกลางวันทุกที่อ่ะปลาพักกลางวัน โอเคครับผมไปลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 3:30นะครับผม ช่วงนี้ลมจะแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอ่ะ ปลาเนี่ย ก็ได้พอสมควรแหละแต่ว่ามันจะไม่มีช็อต ที่ปลาดึงมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ด้วยที่ว่าผมพาลูกมาด้วย นะพาหลานมาด้วยและอีกอย่างก็ ละลูกผมชอบร้องที่จะเอาโทรศัพท์ร้องที่จะเอากล้องตลอดเวลาเลย ก็ไม่ค่อยได้จะถ่ายสักเท่าไหร่ครับ ก็จะมีผลงานเป็นปลาในกระชังซะมากกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพานานาไปดูว่าน้ำม่อนกับนานุ ตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาได้ปลาอะไรมั่งครับยันตอนบ่าย 3:30นี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม นี่ครับผมมาดูปลาของ นานุกับน้ำม่อนนะครับ ผมก็เสียวโทรศัพท์จะร่วง นี่ปลานิลกระชังปลานิลคือของนานุนะครับผม ส่วนอันนี้ นี่ ปลายี่สก เห็นไหม2ตัว ของน้ำม่อนนะครับ นี่ เจ้าของผลงานปลายี่สก ส่วนคนนี้เจ้าของผลงานปลานิล ส่วนคนนี้ไต่นะครับผมไต่บิ๊ก เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาของผม
บอกมี item rare นะครับ
เอา เฮ้ยมาเลย โอ
หมาเทพมาห้มาเทพมา
ย โธ่กำลังพาไปดูปลาผมเลย
ยังไงยังไง
โอ้ย
กินขันใสนั่นแหละ
มาจนได้
ปลาทูด้วย
ปลาทูด้วยดู
ไม่ใช่ปลาทู
ปลาทู
ปลามันอยู่ในกระชัง
ถูเปล่า ปลามันอยู่ในกระชังปลามันอยู่ในกระชัง
อ๋อ
ไอ้
โอ้
แม่
นี่ครับ
ขันใสนี่เอง
ปลานินมาแล้วนี่ของลุงดองนะครับ
พี่วันหลังคันทะเลเก็บหมดเลยนะ
สะใจมากครับผมสะใจมากตัวแรกของวันนี้ <laughs> วันนี้ไซส์ใหญ่
นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว
โอ้โห
นึกว่าจะเงียบแล้วเลย
เออกินไม่ไปไหนเลยเก็บคันนี้
โดนจนได้ครับโดนจนได้ ครับไปดูปลาของผมก่อนว่า นี่ปลาของผมมีปลาอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้น้ำจะแรงนิดนึง นี่ปลาของผมเนี่ย ผมจะเอาไปแช่เย็นไปบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่า มันจะเริ่มแบบจะเริ่มมีตายนะครับเพราะว่าคลื่นลมมันแรงในนี้ก็จะมีปลากดนะครับเนี่ยยังอยู่นะครับนี่เห็นไหม ปลากดไซส์สวยยังอยู่นะครับ
คันเดียวก็เฟี้ยวได้
แล้วก็มีปลาหมอตะกับไซส์สวยอยู่ครับ
กันไหนเหรอ
นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ ว่าจะมีตัวกินไหม โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมได้เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 แล้วนะครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้เรามาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมีนี่ครับ ปลากดเหลืองนะครับผม ปลากดเหลือง1ตัวนะครับผมแล้วก็ ปลากระมังอีก20กว่าตัว ปลาหมอตะกับอีก2ตัวนะครับผม นี่ครับนี่โทฟี่วันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ปลากดเหลืองนะครับผมนี่ไซส์โลกว่าๆครับผม
รีบเลย
นี่ครับผม โอเคครับผม ก่อนที่เราจะจากกันนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มากดติดตามนะครับให้กับช่องนี้นะครับดูดีเสมอมานะครับโอเคกลับบ้านครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านออกจากที่นู่นประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผมก็ถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่ม โดยประมาณนะครับผม ตอนนี้ผมได้เอาปลาที่ผมตกได้เนี่ย มาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูปลานะครับที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับผมนี่คือปลาที่ผมทำเสร็จแล้วครับผมใส่กล่องแพ็คเดี๋ยวใส่ตู้เย็น ก็ข้างบนนี้จะมีปลาหมอตะกับ2ตัว แล้วส่วนข้างล่างเนี้ย จะเป็น ปลากระมัง ประมาณเกือบ30ตัวครับ ปลากระมังประมาณ30ตัวได้ครับผมแล้วก็มีปลากระหมอตะกับ2ตัวแล้วก็มีปลากด เหลืองอีก1ตัวนะครับผมที่ผมได้ ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำอาหารกิน นี่ครับผมปลากดนะครับผมวันนี้ผมทำเมนูนะครับ ต้มยำปลากดนะครับผม นี่ครับมันจะมี มันปลาสดๆเนี่ยเวลาเราใส่ไปแล้วอะมันจะมีฟองมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราต้องช้อนออกให้หมดนะครับผมไม่งั้นมันจะมีกลิ่นคาวได้นะครับ นี่เราต้องทยอยช้อนจนกว่าไอ้ฟองสีเลือดดำๆเนี่ยมันจะหมดนะครับผม ไม่งั้น ไอ้น้ำต้มยำเรามันจะมีกลิ่นคาวเลือดนะครับผม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของปลาน้ำจืดนะครับ ช้อนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้เราได้ทำการปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เป็นมะขามเปียกนะครับผมไม่ได้ใช้เป็นมะนาวนะครับผมก็ ปรุงเป็นมะขามเปียกนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่เห็ดนะครับ นี่ครับ ใส่เห็ดด้วย ใส่ให้หมด ทำแบบต้มยำบ้านๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษ ต้มยำปลากดบ้านๆ ใส่เห็ดสุกง่ายครับต้องใส่ทีหลังสุดนะครับผม เห็ดสุกง่ายแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ครับต่อไปเราก็ตามด้วย ใบผักชีนะครับผม ใส่แล้วหอมมากๆครับใบนี้ ชีฝรั่ง นี่ ส่วนเผ็ดไม่เผ็ดนี่เราก็ปรุงตามใจชอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้ลูกผมกินด้วยก็เดี๋ยวผมจะตักให้ลูกก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่พริกทีหลัง นี่ได้ทำการใส่พริกเรียบร้อยครับผม เป็นเอาเสร็จสิ้นนะครับผมต้มยำปลากดเหลืองนะครับ นี่ครับสุดยอดโอ้ หากินยากครับผมหากินยากปลากดเหลืองบ้านเรา